คณะสงฆ์อำเภอสามโคกร่วมกับภาคีเครือข่ายมอบชุดส่งแรงใจสู้ภัยโควิด -19 ให้กับนายอำเภอสามโคก โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล และบุคลากรทางการแพทย์ โรงพยาบาลสามโคก จังหวัดปทุมธานี วัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีจัดพิธีถวายผ้าอาบน้ำฝน และพิธีถวายสังฆทานออนไลน์ วัดพระธรรมกายจอร์เจียประเทศสหรัฐอเมริกา จัดงานบุญวันอาทิตย์ และพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน ติดตามรายละเอียดได้ในข่าวบุญนิวส์ สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่บุญนิวส์ประจำวันจันทร์ที่ 5 กรกฎาคม พุทธศักราช 2564 วันนี้อยู่กับดิฉันปาริชาติกาลเกตค่ะ โดยคุณผู้ชมนะคะสามารถติดตามบุญนิวส์ได้หลากหลายช่องทาง ไม่ว่าจะเป็นทาง gbnus.com ทาง Facebook Boonnewstv และทาง YouTube นะคะ Boonnews Channel ค่ะ วันนี้เรามีข่าวสารกิจกรรมงานบุญในแวดวงพระพุทธศาสนานะคะ รวมไปถึงเรื่องราวของการแบ่งปันน้ำใจเพื่อสู้ภัยโควิด -19 มาฝากกันค่ะ โดยคณะสงฆ์อำเภอสามโคกได้ร่วมกับภาคีเครือข่าย มอบชุดส่งแรงใจสู้ภัยโควิด -19 นะคะ ให้กับนายอำเภอสามโคก โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล และบุคลากรทางการแพทย์ โรงพยาบาลสามโคก จังหวัดปทุมธานีค่ะ โดยพระดำริเจ้าพระคุณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก คณะสงฆ์อำเภอสามโคก นำโดยพระมหาจุมพล จิตตพโล เจ้าคณะอำเภอสามโคก เจ้าอาวาสวัดตำหนัก พร้อมด้วยเจ้าคณะตำบลในเขตปกครองคณะสงฆ์อำเภอสามโคก ผู้แทนวัดพระธรรมกาย มูลนิธิธรรมกาย และคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายทั่วโลก ร่วมด้วยผู้แทนองค์กรภาคีเครือข่าย ผู้สนับสนุน ได้ร่วมกันมอบชุดส่งแรงใจสู้ภัยโควิด -19 จำนวน 100 ชุด ให้กับเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานควบคุมป้องกันการแพร่ระบาดโรค ในพื้นที่อำเภอสามโคก จังหวัดปทุมธานี พร้อมทั้งได้มอบให้กับบุคลากรทางการแพทย์ เจ้าหน้าที่สาธารณสุข และโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล ในพื้นที่อำเภอสามโคก จำนวน 100 ชุด และมอบเครื่องผลิตออกซิเจนเป็นสาธารณสงเคราะห์ โดยได้รับเกียรติจากนายมนตรีลังกาพิน ในอำเภอสามโคก พร้อมด้วยนายกฤษดาพงษ์นิกร สาธารณสุขอำเภอสามโคก และคุณพงษ์ลดาพัฒนาสกุลการ ประธานชมรมรักบวรรักศีลห้าอำเภอธัญบุรี ในอุปถัมภ์พระธรรมรัตนาภรณ์ร่วมรับมอบณที่ว่าการอำเภอสามโคก จังหวัดปทุมธานี นอกจากนี้ยังได้ร่วมกันมอบชุดส่งแรงใจสู้ภัยโควิด -19 จำนวน 300 ชุด ให้กับคณะแพทย์ บุคลากรทางการแพทย์ และเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานควบคุมป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 โรงพยาบาลสามโคก โดยได้รับเกียรติจากนายแพทย์กิติ องคุณารักษ์ รักษาการผู้อำนวยการโรงพยาบาลสามโคก และคณะร่วมรับมอบณโรงพยาบาลสามโคก จังหวัดปทุมธานีค่ะ
โดยการปรารภของพระเดชพระคุณหลวงพ่อนั้นท่านได้มองเห็นว่า โรคภัยไข้เจ็บที่เกิดขึ้นในคราวครั้งนี้จำเป็นที่จะต้องสร้างกำลังใจสองอย่างเกิดขึ้นก็คือกำลังทางกายและกำลังทางใจ กำลังกายนั้นสร้างด้วยวัตถุสิ่งของที่เรามอบให้ ส่วนกำลังใจนั้นเกิดขึ้นจากการที่เรานั้นมาเยี่ยมมาเยียนและมอบสิ่งของให้ เมื่อมีกำลังใจเกิดขึ้น บุคลากรทางการแพทย์หลวงพ่อผู้ที่ส่วนเกี่ยวข้องนั้น ก็จะบรรเทาความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้า แล้วก็มีกำลังใจในการดำเนินการ เพราะฉะนั้นวันนี้อาตมาภาพจึงเป็นตัวแทนของพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระธรรมรัตนาภรณ์หลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดปทุมธานี ร่วมกับองค์กรภาคีเครือข่าย และมูลนิธิพระธรรมกายนั้น ได้นำวัตถุสิ่งของมามอบเพื่อเป็นขวัญกำลังใจในคราวครั้งนี้
วันนี้เนี่ยก็รู้สึกว่ามันมีความ ปลื้มใจและเป็นอย่างยิ่งนะฮะซึ่งผมดูแลทุกสุขพี่น้องประชาชนสามโคกมาตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยก็ได้รับผลกระทบเรื่องของโรคร้ายก็คือโควิดอยู่นะฮะ แล้วก็จะมีการกักตัวอยู่ทุกวันนะครับผมนี้มาครอบครัวเนี่ยที่เขาถูกกักตัวเนี่ยเขาก็เดือดร้อน เมื่อเดือดร้อนเราก็ต้องหาของหาสิ่งอะไรที่ไปบรรเทาทุกข์เขานะลดความเดือดร้อนของเขานะ วันนี้ก็ได้เห็นคณะสงฆ์มาช่วยกันเนี่ยนับว่าเป็นมิติใหม่นะฮะซึ่งปกติเนี่ย ทางสงฆ์ทางฝ่ายของพุทธศาสนาของเราเนี่ยคนก็จะเข้าวัดแต่วันนี้สงฆ์ออกมาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะซึ่งก็ถือว่าเป็น New Normal นะฮะเป็นยุคใหม่ของสงฆ์นะฮะในการดำเนินการที่เป็นแบบอย่างที่ดีที่สุดนะฮะก็ผมก็ขอกราบขอบพระคุณนะฮะทางคณะสงฆ์ นะฮะโดยเฉพาะท่านเจ้าคณะจังหวัดนะครับแล้วก็วัดธรรมกายแล้วก็มูลนิธิที่ช่วยในการสนับสนุนทุกสิ่งทุกอย่างทุกด้านนะฮะก็ด้วย ในนามของ อำเภอสามโคกนะฮะ ก็ ขอให้ทางคณะสงฆ์เนี่ย ได้ดำเนินการโครงการนี้ได้ตลอดไปเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ดีตอนนี้พี่น้องประชาชน เดือดร้อนเป็นอย่างยิ่งนะฮะ
และที่วัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีค่ะ ได้จัดพิธีถวายผ้าอาบน้ำฝน และพิธีถวายสังฆทานออนไลน์ค่ะ
มะยังภันเต
วัดพระธรรมกายจัดพิธีถวายผ้าอาบน้ำฝนและพิธีถวายสังฆทานออนไลน์
วิสุงวิสุงรัตน
โดยถ่ายทอดสดผ่านระบบซูมและช่อง GBN โดยมีพุทธศาสนิกชนทั้งในและต่างประเทศเข้าร่วมอนุโมทนาบุญเป็นจำนวนมาก ซึ่งภายในงานทุกท่านได้ร่วมกันกล่าวคำอาราธนาศีลห้าพร้อมทั้งประกอบพิธีกล่าวคำถวายผ้าอาบน้ำฝน พิธีกล่าวคำถวายประทีปโคมไฟ พิธีกล่าวคำถวายรัตนบุปผาบูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์พิธีกล่าวคำถวายยารักษาโรค พิธีกล่าวคำถวายปัจจัยสี่และพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน และในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ได้กล่าวอนุโมทนาบุญกับคณะประธานบุญพิธีและสาธุชนที่ร่วมพิธีกรรมผ่านซูมทั้งภายในและต่างประเทศทั่วโลกกับการได้มาสั่งสมบุญร่วมกันในครั้งนี้ จากนั้นได้นำนั่งสมาธิเพื่อกลั่นใจให้ผ่องใส
กัลยาณมิตรสุนีวนาโรจน์
ก่อนที่คณะสงฆ์จะได้เจริญพระพุทธมนต์
กัลยาณรัตนอุบาสิกาจัน
พร้อมกันนี้ผู้แทนคณะเจ้าภาพ
ดี ผู้ให้กำเนิดวัดพระธรรมกาย
และผู้แทนสาธุชนได้ถวายไทยธรรมแด่คณะสงฆ์
และมหา
ยังความปลาบปลื้มปิติให้แก่ทุกท่านเป็นอย่างยิ่ง
ทานบารมีศีลบารมีเนกขัมมะบารมี
โดยพุทธศาสนิกชนทั่วโลกสามารถร่วมอนุโมทนาบุญและร่วมสั่งสมบุญในพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานผ่านทางแอปพลิเคชัน Zoom
ปัญญาบารมีวิริยะบารมี ขันติบารมี สัจจะบารมีอธิษฐานบารมีเมตตาบารมีอุเบกขาบารมี
ได้ทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ที่ www.zoom072.com ตั้งแต่เวลา 10:30 น.
ท่านทานบดีทั้งหลายได้ตั้งใจ สั่งสมอบรมมาดีแล้ว
เป็นต้นไปค่ะ
จงมาประมวลรวมกันเข้า
ไปกันที่ธุดงคสถานอำนาจเจริญนะคะ โดยคณะสงฆ์พร้อมด้วยคณะกัลยาณมิตรได้ร่วมประกอบพิธีบูชาข้าวพระ พร้อมทั้งได้ถ่ายทอดสดออนไลน์ผ่านระบบซูมด้วยค่ะ เมื่อวันที่ 4 กรกฎาคมที่ผ่านมา คณะสงฆ์ธุดงคสถานอำนาจเจริญ พร้อมคณะกัลยาณมิตร ร่วมจัดพิธีบูชาข้าวพระ โดยถ่ายทอดสดออนไลน์ผ่านระบบซูม ซึ่งทุกท่านที่มาในงานได้ปฏิบัติตามหลักสาธารณสุขอย่างเคร่งครัด ด้วยการวัดอุณหภูมิร่างกาย ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ สวมหน้ากากอนามัยและนั่งห่างกัน โดยภายในงานนอกจากทุกท่านจะได้ร่วมพิธีบูชาข้าวพระแล้ว ยังได้ร่วมกันปฏิบัติธรรมกลั่นใจให้ผ่องใส พร้อมทั้งได้ประกอบพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน พิธีถวายไทยธรรม และพิธีถวายผ้าไตรแด่พระภิกษุสามเณร ซึ่งทุกท่านต่างปลื้มปิติใจ เพราะไทยธรรมผลไม้อาหารหวานข้าวอันประณีต ทุกท่านต่างตั้งใจเตรียมมาจากบ้านด้วยความปลื้มใจ เพื่อสั่งสมบุญใหญ่ในครั้งนี้ร่วมกันสำหรับพิธีบูชาข้าวพระเป็นขนบธรรมเนียมที่สืบทอดกันมายาวนาน แม้ว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านทรงปรินิพพานแล้ว ยังมีมหาชนจำนวนมากที่มีกุศลศรัทธาอยากจะใส่บาตรพระพุทธองค์ จึงได้อัญเชิญพุทธปฏิมากรมาประดิษฐานไว้บนโต๊ะหมู่บูชา แล้วนำภัตตาหารอันประณีตและดอกไม้ธูปเทียนมาถวายบูชา ประดุจพระองค์ยังมีพระชนชีพอยู่ การบูชาข้าวพระน้อมถวายเป็นพุทธบูชาแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงเป็นบุญใหญ่ที่มีอานิสงส์จะนับจะประมาณมิได้ ทางด้านธุดงคสถานชลบุรีจังหวัดชลบุรีได้จัดพิธีบุพเปตพลีเพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลแด่หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้วค่ะ เมื่อวันที่ 2 กรกฎาคมที่ผ่านมาตรงกับวันพระแรม 8 ค่ำเดือน 8 ธุดงคสถานชลบุรีจังหวัดชลบุรีได้จัดพิธีบุพเปตพลีเพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลแด่หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้วโดยภายในงานท่านประธานสงฆ์นำสาธุชนสวดมนต์และปฏิบัติธรรมเพื่อกลั่นกายวาจาใจให้ผ่องใส ก่อนที่คณะสงฆ์จะได้สวดพุทธมนต์บทธรรมนิยามสูตรพร้อมทั้งประกอบพิธีกล่าวคำถวายผ้าบังสุกุลพิธีกล่าวคำถวายมัตตกะภัตตาหารและพิธีกล่าวคำถวายปัจจัยไทยธรรมก่อนที่สาธุชนผู้มีบุญจะได้ร่วมกันถวายภัตตาหารแด่คณะสงฆ์ สำหรับบรรยากาศงานบุญเป็นไปด้วยความปลื้มโดยสาธุชนทุกท่านเห็นความสำคัญของการมาทำบุญในวันพระพร้อมกับได้ชักชวนบุคคลในครอบครัวมาร่วมทำบุญด้วยเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แก่บรรพบุรุษและหมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้วสิ่งต่างๆเหล่านี้สะท้อนให้เห็นถึงความกตัญญูที่ชาวพุทธแสดงออกต่อผู้มีพระคุณแม้ว่าท่านจะละโลกนี้ไปแล้วแต่ก็ยังทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้เพื่อให้ท่านได้พ้นจากความทุกข์และมีความสุขในสัมปรายภพค่ะ และสำหรับในช่วงนี้นะคะเรามีภาพข่าวกิจกรรมงานบุญจากต่างประเทศมาให้คุณผู้ชมได้ร่วมอนุโมทนาบุญกันติดตามได้นะคะจากคุณสุคนทิพย์ศรีวงศ์ในช่วงของ World News ค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมสำหรับช่วง World News ในวันนี้นะคะ เราก็ได้รวบรวมภาพกิจกรรมงานบุญในต่างประเทศ มาให้คุณผู้ชมทุกท่านได้ติดตามรับชมและร่วมอนุโมทนาบุญค่ะ เริ่มต้นกันที่วัดพระธรรมกายจอร์เจีย ประเทศสหรัฐอเมริกาได้จัดงานบุญวันอาทิตย์ และพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานค่ะ สำหรับพิธีกรรมท่านประธานสงฆ์ได้นำสาธุชนบูชาพระรัตนตรัยและปฏิบัติธรรมพร้อมกันตามเสียงนำนั่งสมาธิของหลวงพ่อผ่านระบบซูมไปยังสาธุชนทางบ้านเมื่อถึงเวลาสว่างก็ได้ร่วมกันกล่าวคำอาราธนาศีลห้าและประกอบพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานซึ่งประธานนำกล่าวคำถวายคือกัลยาณมิตรอรรถพลกัลยาณมิตรวัฒนากัลยาณมิตรสหรัฐกัลยาณมิตรวัสมนสุขเสริมพร้อมกันนี้คณะสงฆ์ก็ได้เจริญพระพุทธมนต์ส่วนคณะประธานได้ถวายปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์และร่วมกันถวายภัตตาหารเพลแด่คณะสงฆ์ ภาคบ่ายท่านประธานสงฆ์ได้นำสาธุชนบูชาพระรัตนตรัย ปฏิบัติธรรม พร้อมทั้งได้นำกล่าวคำปล่อยสัตว์ปล่อยปลา ในโอกาสนี้สาธุชนยังได้รับฟังธรรมะจากพระอาจารย์วสุภูรินาโค เรื่องประวัติพระทัพพมัลลบุตรกับการบรรลุเป็นพระอรหันต์เพราะประกอบเหตุอันใดมาจึงสมปรารถนาเช่นนั้นทำให้สาธุชนทุกท่านเกิดความเข้าใจในการสร้างบุญและการอธิษฐานจิตมากขึ้นค่ะ ยังอยู่กันที่บรรยากาศการสร้างบารมีที่ประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ วัดพระธรรมกายดีซีก็ได้จัดงานบุญวันอาทิตย์ และพิธีถวายข้าวสารออนไลน์ผ่านระบบซูมค่ะ สำหรับพิธีกรรมภายในงานพระอาจารย์อุเบกรตินทโร ท่านประธานสงฆ์ได้นำสวดมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตร บทรัตนสูตร บทสรรเสริญพระมงคลเทพมุนี สดจันทสโร พระผู้ปราบมาร พร้อมทั้งนำอธิษฐานจิตประจำวันและแผ่เมตตา ก่อนที่จะได้ร่วมกันปฏิบัติธรรม กลั่นใจให้ผ่องใส ในโอกาสนี้พระอาจารย์ก็ได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์การเดินทางมาปฏิบัติหน้าที่ในต่างประเทศจากนั้นจึงเป็นพิธีกล่าวคำอาราธนาศีลห้าและพิธีกล่าวคำถวายข้าวสารจำนวน1ตัน เป็นสังฆทาน โดยมีประธานนำกล่าวคือกัลยาณมิตรสุริสา กัลยาณมิตรพัฒนพงษ์พุ่มทิม และในการนี้ท่านประธานสงฆ์ก็ได้กล่าวสัมโมทนียกถา พร้อมทั้งได้นำคณะสงฆ์ให้พรด้วยค่ะ ค่ะก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกศูนย์ด้วยนะคะ ที่ได้ส่งภาพกิจกรรมงานบุญดีๆ มาให้เราได้ติดตามรับชมด้วยความปลื้มปิติค่ะหมดเวลาของ World News แล้วล่ะค่ะ ติดตามได้ใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ
และสำหรับในวันนี้ค่ะ Boonnews มีสถิติ 10 อันดับแรกภายในประเทศในเขตกรุงเทพและปริมณฑลนะคะ ที่ได้รวมใจกันสวดมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตร เพื่อสร้างกระแสทานที่ชุ่มเย็นให้ปกคลุมผืนแผ่นดินไทย ไปติดตามกันค่ะว่ามีจังหวัดไหนบ้างที่ติดอันดับท็อป 10 ค่ะ สำหรับ 10 อันดับในประเทศ อันดับ 1 จังหวัดขอนแก่น อันดับ 2 จังหวัดสระบุรี อันดับ 3 จังหวัดศรีสะเกษอันดับ 4 จังหวัดอ่างทอง อันดับ 5 จังหวัดกาฬสินธุ์ อันดับ 6 จังหวัดเลย อันดับ 7 จังหวัดสกลนคร อันดับ 8 จังหวัดมหาสารคาม อันดับ 9 จังหวัดนครราชสีมา และอันดับ 10 จังหวัดสิงห์บุรี ส่วน 10 อันดับของกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีดังนี้ค่ะ อันดับ 1 นครหลวง 10 อันดับ 2 นครหลวง 1 อันดับ 3 นครหลวง 14 อันดับ 4 นครหลวง 7 อันดับ 5 นครหลวง 6 อันดับ 6 นครหลวง 17 อันดับ 7 นครหลวง 5 อันดับ 8 นครหลวง 16 อันดับ 9 จักรวาล 3 และอันดับ 10 นครหลวง 9 และในวันนี้นะคะ Boonnews มีผังรายการซูมที่น่าสนใจค่ะ มาแจ้งให้คุณผู้ชมได้รับทราบนะคะ เพื่อจะได้ร่วมสั่งสมบุญ แล้วก็ได้ร่วมกิจกรรมดีๆผ่านซูม มุ่งสู่ซูม 15 ล้านค่ะ เวลา 17:30 น.พิธีบูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์รับชมได้ที่ www.zoom072.com/po/4 Meeting ID 97288232371 Passcode 072 เวลา 18 นาฬิการับฟังประสบการณ์ดีๆจากกัลยาณมิตรรัชดาพุทธเหล่า นักศึกษาในประเทศอังกฤษในเรื่องชีวิตดีๆ เพราะได้เจอ DMC รับชมได้ที่ www.dmc.tv/2564/po/2 Meeting ID 95471783711 Passcode 072 เวลา 18 นาฬิกาขอเชิญทุกท่านพบกับรายการธรรมะเพื่อประชาชน ชาดก 500 ชาติ รับชมได้ที่ www.dmc.tv/2564/67/4 Meeting ID 81322743273 Passcode 072 เวลา 18 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกาพบกับรายการอนุภาพการภาวนาสัมมาอรหัง รับชม case study จากประสบการณ์ตรงของผู้ภาวนาอย่างตั้งใจ รับชมและร่วมกิจกรรมได้ที่ www.zoom072.com/po/2 Meeting ID 95471783711 Passcode 072 เวลา 19 นาฬิกาสวดมนต์นั่งสมาธิแผ่เมตตาหน้าพระมหาธรรมกายเจดีย์รับชมและร่วมพิธีกรรมได้ที่ www.zoom072.com Meeting ID 89283989294 Passcode 072 เวลา 20 นาฬิกาศูนย์ปฏิบัติธรรมแก้วเมืองเลย ขอเชิญฟังธรรมะพิเศษเรื่องก็ไม่รู้สินะ โดยพระอาจารย์สลันกรเมธากโร รับชมได้ที่ www.kaewmuangloi.com/zoom Meeting ID 7900 9634 Passcode 072 เวลา 20 นาฬิกา ศูนย์กัลยาณมิตรนครหลวง 6 ออนซูม รับฟังธรรมะจากพระครูธีรยานวิเทศ เจ้าอาวาสวัดพุทธบาหลี สาธารณรัฐอินโดนีเซีย รับชมได้ที่ www.zoom072.com/n6/1 Meeting ID 914 7337 9969 Passcode 072 โดยสามารถรับชมรายการย้อนหลังได้ที่ www.zoom072.com/list ก็ต้องขอกราบอนุโมทนาบุญนะคะ กับทุกๆกิจกรรมงานบุญที่จัดขึ้นทั้งภายในและต่างประเทศค่ะ และสำหรับสถานการณ์ในช่วงนี้เรายังคงต้องเน้นย้ำไปถึงคณะพระภิกษุสามเณรรวมไปถึงสาธุชนทุกท่านนะคะ ให้ความสำคัญในการสวมใส่หน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้า โดยให้ปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 อย่างเคร่งครัดค่ะ ทั้งหมดนี้คือข่าวสารที่เรานำมาฝาก คุณผู้ชมสามารถติดตามบุญนิวส์ได้นะคะ ทาง gbnus.com ทาง Facebook Boonnewstv และทาง YouTube ค่ะ Boonnews Channel ส่งข่าวดีๆมาให้พวกเราเผยแพร่ได้ทางอีเมลนะคะ tvdmcnews@gmail.com ปิดท้ายกันในวันนี้ด้วยพุทธสุภาษิตบทที่ว่า ปัญญาปมานังกะทิตะวากยัง คำพูดย่อมบ่งบอกถึงสติปัญญาของผู้พูดสำหรับวันนี้ดิฉันปาริชาติกาลเกตพร้อมด้วยทีมข่าวบุญนิวส์ทุกท่านต้องลาไปก่อน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีค่ะ